สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีตามปีนักษัตรให้กับผู้ที่เกิดปีมะเมียหรือว่าปีม้า การทำนายดวงในคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงในช่วงของครึ่งปีหลัง ปีพุทธศักราช 2566 โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2566 ครับ ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดปีมะเมียหรือว่าปีม้านั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดปีมะเมียหรือว่าปีม้าครับ ดวงชะตาของท่านในช่วงครึ่งปีหลังปี 2566 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะเมีย ในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2566 นั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่7ดาบนั่นเอง สัญลักษณ์รูปดาบตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้น หมายถึงปัญหาและอุปสรรคของชีวิตนั่นเองนะครับถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นดูรูปตามหน้าไพ่ท่านจะเห็นรูปของผู้ชายหรือว่าทหารกำลังถือดาบหรือว่าแบกดาบออกจากค่ายในยามวิกาลทำลับๆล่อๆเหลียวหน้าแลหลังในลักษณะแบบนั้น เหมือนกับว่ามีความลับอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับฉะนั้นดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2566 นั้น ตัวท่านเองอาจจะได้เกี่ยวข้องกับการงานที่เป็นการงานแบบเทาๆนั่นเองนะครับ อย่างเช่นธุรกิจกลางคืน ผับบาร์คาราโอเกะ หรือว่าจะเป็นพวกร้านอาหารที่มีของมึนเมา พวกอาบอบนวดอะไรในลักษณะแบบนี้ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับการพนัน อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของของผิดกฎหมายของหนีภาษีแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับหรือว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะไปลุ่มหลงเกี่ยวกับสุรานารีของมึนเมา ลุ่มหลงเกี่ยวกับการพนันต่างๆ ก็ได้นั่นเองนะครับ บางทีบางท่านนี่นะฮะอาจจะทำธุรกิจการค้าที่จะต้องมีการวิ่งเต้นใต้โต๊ะอะไรประมาณนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ไพ่เจ็ดไม้เท้านั้นยังหมายความว่าผู้ที่เกิดปีมะเมียจะต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการถูกลักขโมยข้าวของของมีค่าของท่านนั้นอาจจะสูญหายได้ ฉะนั้นต้องดูแลให้ดีด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ ส่วนไพ่ใบถัดมาที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 นี่คือไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีไพ่ฤาษีนั้นหมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2566 อาจจะงานยุ่งมากๆที่ตัวท่านเองนั้น อาจจะไม่ได้ไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนพ้องมากสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับในช่วงนี้หรือว่าบางทีบางท่านนั้นค่อนข้างที่จะต้องเก็บตัวหน่อยนั่นเองนะครับอาจจะด้วยสาเหตุเกี่ยวกับการงานของท่าน หรือว่าความยุ่งยากอะไรสักอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับตัวท่านก็ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีนั้นถ้าเป็นเรื่องของการศึกษาผู้ที่เกิดปีมะเมียท่านใดที่วางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการศึกษาก็จะสมหวังนั่นเองนะครับ คนที่จบปริญญาตรีต้องการอยากจะไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นก็คือปริญญาโท ตัวท่านเองนั้นก็จะสมหวัง บางทีบางท่านนั้นอาจจะไปเรียนต่อไปศึกษาต่อทั้งในประเทศและต่างประเทศ บางท่านนั้นอยากจะได้ทุนการศึกษาก็จะสมหวังนั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ ส่วนบางท่านนั้นอาจจะสนใจในเรื่องของศาสนา สนใจในด้านของการทำบุญ บางทีบางท่านนั้นถ้ามีเวลานะครับก็ไปบวชชีพราหมณ์บ้างนะฮะหรือบางท่านนั้นมีเวลานะครับก็ไปใช้ชีวิตแบบสันโดษเรียบง่ายอยู่ตัวคนเดียว ศึกษาธรรมะนั่งสมาธิเป็นการยกระดับจิตใจของตัวท่านให้สูงขึ้น ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับไพ่ใบนี้แต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของธุรกิจการค้าการขายสำหรับไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีนั้น บางทีนะครับธุรกิจการงานบางอย่างของผู้ที่เกิดปีมะเมียนั้นอาจจะยังไม่ดีขึ้นนั่นเองนะครับแม้ว่าเวลาจะผ่านมาจนถึงในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2566 แล้วก็ตาม อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเมือง หรือว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจโลกนั่นเองนะครับผมอาจจะทำให้ธุรกิจการค้าการขายของท่านยังนิ่งเงียบอยู่ก็ได้นั่นเอง เป็นธุรกิจการค้าการขายบางอย่างบางแผนกนั่นเองนะครับเราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 3 นี่คือไพ่ The Magician นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าตัวตนของผู้ที่เกิดปีมะเมียนั้น ตัวท่านเองนะครับเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด มีปฏิภาณไหวพริบดี บางท่านนั้นเรียนเก่งมากๆอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าบางท่านนั้นอาจจะเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษด้านใดด้านหนึ่ง เช่นคนที่ได้ไพ่ The Magician นั้น บางคนนี่นะครับเป็นนักพูดเป็นคนที่พูดเก่ง เวลานำเสนอนั้นนำเสนอแล้วน่าสนใจ ผู้คนให้ความสนใจสามารถที่จะโน้มน้าวจิตใจ ให้กับคนอื่นเห็นตามรู้ตามในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับบางทีบางท่านนั้นอาจจะเป็นคนเก่งในด้านของการคิดคำนวณ ด้านของตัวเลขแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับหากว่าตัวท่านเองนั้นดูรูปตามหน้าไพ่ไพ่ The Magician นั้นบนศีรษะของผู้ชายคนนี้มีรูปเครื่องหมายเลข 8 แนวนอน หมายความว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่เซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นนั่นเองนะครับมือด้านขวานั้นถือกระทาปลายด้านหนึ่งของกระทาชี้ขึ้นไปบนฟ้าอีกปลายด้านหนึ่งของกระทาชี้ลงมาบนดิน นั่นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นสามารถที่จะติดต่อจากเบื้องบนลงมาอย่างโลกมนุษย์ได้ถามว่าผู้ที่เกิดปีมะเมียจะไปเอาดีทั้งด้านของการเป็นหมอดู ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ใดแขนงใดก็ตามแต่นะครับ บอกได้เลยนะครับว่าการทำนายทายทักของท่านนั้นจะแม่นยำมากๆ และไม่นานนะครับตัวท่านเองนั้นจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนั่นเองนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของการเป็นหมอดูเนี่ยทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้ได้ แต่ว่าคนที่เมื่อเรียนรู้จบมาแล้วจะไปทำนายทายทักได้แม่นยำนั้น มักจะต้องเป็นคนที่มีเซนส์คล้ายๆกับไพ่ The Magician นั่นเองนะครับฉะนั้นผู้ที่เกิดปีมะเมียท่านใดที่คิดจะไปเอาดีทางด้านของการเป็นหมอดู เมื่อตัวท่านเองนั้นไปดูดวงกับหมอดูไพ่ยิปซีนี่นะครับเซตแรกที่เป็นพื้นดวงถ้ามีไพ่ The Magician อยู่ นั่นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่มีเซนส์สามารถที่จะเป็นหมอดูได้นั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ The Magician นั้นยังตีความหมายได้ว่า บางทีผู้ที่เกิดปีมะเมียนั้น ตัวท่านเองนะครับจบมาด้านหนึ่ง แต่ว่าพอไปทำงานอาจจะได้ไปทำงานอีกด้านหนึ่ง ไม่ตรงกับสายที่เรียนมา ไม่ตรงกับสาขาที่เรียนมา แบบนี้ก็ได้ หรือในบางกรณีนะครับ บางท่านนั้นเรียนจบมาก็ได้ทำงานตรงตามสาขาที่ได้เรียนมานั่นเอง แต่พอสักพักหนึ่งเมื่อเวลาผ่านไป 3 ปี 5 ปี 7 ปี 10 ปี ตัวท่านเองนั้นมองเห็นลู่ทางใหม่ๆนะครับ ก็เลยลาออก ก็เลยไปทำงานอีกด้านอื่นนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับสาขาที่เราเรียนมา หรือว่าตัวเราเองนั้นอาจจะไม่เคยทำมาก่อนเลย หรือว่าบางท่านนั้นอาจจะเอาความสามารถพิเศษ ความรู้พิเศษ ความชอบพิเศษที่มีอยู่ในตัวท่านนั่นแหละ ไปประกอบอาชีพ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากๆนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ The Magician นั้นยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2566 ถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านดีและก็ด้านไม่ดี มักจะมาปรากฏในความฝันก่อนนั่นเองนะครับ หรือบางทีอาจจะมีลางสังหรณ์บอกเหตุอะไรสักอย่างหนึ่ง มันเกิดขึ้นในความรู้สึกนึกคิดของท่าน แล้วมันเป็นแบบนั้นจริงๆนั่นเองนะครับ เมื่อเวลาผ่านไป นั่นก็คือไพ่ The Magician นั่นเองนะครับไพ่ The Magician ยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดปีมะเมียบางท่านนี่นะครับอาจจะได้ทำอะไรใหม่ๆ เช่นเริ่มงานใหม่ หรือว่าเริ่มโปรเจกต์ใหม่ หรือว่าได้ทำในสิ่งที่ตัวท่านเองนั้นไม่เคยทำมาก่อนในลักษณะแบบนี้ก็ได้ ขอให้ตัวท่านเองนั้นมีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 กันบ้างนี่คือไพ่7ไม้เท้า สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้น หมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงาน ไพ่7ไม้เท้านั้นตีความหมายได้ว่า หากผู้ที่เกิดปีมะเมียท่านใด ตกงานว่างงาน หรือว่าตัวท่านเองนั้นต้องการอยากจะเปลี่ยนงานใหม่ งานเก่านี่ไม่ไหวนะครับ บางท่านก็บอกว่าทำมานานแล้วไม่มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าเลย อยากจะได้งานใหม่ หาเวลานะครับไปสมัครท่านจะได้งานใหม่อย่างแน่นอน ในช่วงนี้แม้ว่าจะมีคนไปสมัครงานค่อนข้างเยอะ เพราะว่าคนตกงานว่างงานค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับ ขอให้ตัวท่านเองนั้นมีความตั้งใจแล้วใช้ความสามารถของท่านอย่างเต็มที่ มีโอกาสสูงมากๆที่จะประสบความสำเร็จ ผู้ที่เกิดปีมะเมียท่านใดที่คิดอยากจะทำงานราชการ อยากจะไปสอบแข่งขันสอบบรรจุ การเป็นข้าราชการ ถ้ามีไพ่เจ็ดไม้เท้าก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้รับการคัดเลือกอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับไพ่เจ็ดไม้เท้ายังตีความหมายได้ว่าหากผู้ที่เกิดปีมะเมียทำธุรกิจการค้าการขายแน่นอนนะครับ ย่อมที่จะมีคู่แข่งนั่นเอง ตัวท่านเองนั้นลองไปศึกษาข้อมูลดูนะครับว่าคู่แข่งของท่านนั้นเขามีจุดเด่นจุดด้อยอยู่ตรงไหน แล้วตัวท่านเองนั้นจะมีกลยุทธ์มีแนวทางที่จะเอาชนะคู่แข่งได้นั่นเอง เพราะว่าไพ่เจ็ดไม้เท้านั้นหมายถึงชนะการแข่งขันนั่นเองนะครับขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 นี่คือไพ่8ไม้เท้า ไพ่8ไม้เท้าถ้าเป็นเรื่องการงานผู้ที่เกิดปีมะเมียบางท่านนี่ที่ทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจในช่วงของครึ่งปีหลังปีนี้อาจจะมีการได้ควบ2ตำแหน่งคือมีงานเพิ่มเข้ามาแบบนี้นั่นเองนะครับส่วนคนที่เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาอยู่ดีๆหัวหน้างานก็เพิ่มงานเข้ามาให้ตัวท่านได้ทำแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับเพราะอะไรครับก็เพราะว่าในปัจจุบันนี้นะครับหน่วยงานต่างๆองค์กรต่างๆเนี่ยเขาก็อยากจะลดต้นทุนลดจำนวนคนลงนั่นเองนะครับฉะนั้นคนหนึ่งคนนี่นะฮะจะต้องทำงานได้หลายอย่างในเวลาเดียวกันแบบนี้นั่นเองตัวท่านเองก็อาจจะได้งานเพิ่มเข้าไปนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะบางทีบางท่านนั้นมีงานหลักก็มีงานรองอยู่ในลักษณะแบบนี้เช่นในช่วงวันปกติธรรมดาวันทำงานตัวท่านเองนั้นก็ไปทำงานหลักของท่านพอกลับมาก็อาจจะเอาสินค้าไปขายตามตลาดนัดนะครับหรือบางท่านนั้นมีการไลฟ์สดขายสินค้าผ่านสื่อออนไลน์ผ่านโลกโซเชียลในลักษณะแบบนี้ก็ได้ก็จะมีรายได้เข้ามาหลายช่องทางนะครับไพ่เจ็ดไม้เท้ายังตีความหมายอีกด้านหนึ่งว่าหากตัวท่านเองนั้นเป็นเจ้าของธุรกิจการค้าการขายต่างๆก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นทำธุรกิจหลายอย่างหรือว่าขายสินค้าหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับนี่คือความหมายของไพ่8ไม้เท้านั่นเองครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่6นะครับผมนี่คือไพ่2ดาบไพ่2ดาบนั้นหมายถึงการติดต่อสื่อสารนั่นเองในยุคปัจจุบันนั้นโลกโซเชียลนั้นสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับบางทีบางท่านติดตามข้อมูลข่าวสารเหตุบ้านการเมืองต่างๆเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรประมาณนี้ตัวท่านเองนั้นอาจจะให้เวลากับโลกโซเชียลค่อนข้างเยอะนั่นเองยังไงผู้ที่เกิดปีมะเมียก็ต้องระมัดระวังแบ่งเวลาให้ถูกด้วยนะครับไม่เช่นนั้นก็เสียการเสียงานได้น้องๆนักเรียนนักศึกษาก็อาจจะเสียการเรียนได้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการติดต่อสื่อสารตัวท่านเองนั้นอาจจะได้มีการติดต่อสื่อสารกับคนที่อยู่แดนไกลเช่นคนที่อยู่ต่างประเทศหรือว่ามีเพื่อนๆอยู่ต่างจังหวัดนะครับต่างพื้นที่ก็คุยกันผ่านไลน์ผ่านทางด้านของ Facebook ในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่สองดาบนั้นยังตีความหมายได้ว่าดวงการงานของท่านนี่นะครับเรื่องของข้อมูลข่าวสารต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งการงานธุรกิจต่างๆนั้นเราจะต้องเป็นคนที่ทันต่อเหตุการณ์ทันยุคทันสมัยนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นควรที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับทางด้านของข้อมูลข่าวสารพวกนี้เพื่อเอามาประกอบในการตัดสินใจในการทำธุรกิจการงานของท่านนั่นเองนะครับไพ่สองดาบยังตีความหมายได้ว่าคนที่ทำธุรกิจค้าขายผ่านสื่อออนไลน์ผ่านโลกโซเชียลจะดีจะประสบความสำเร็จบางท่านนั้นเป็นพ่อค้าแม่ขายไลฟ์สดขายสินค้าผ่านสื่อออนไลน์ก็จะมีคนมา F มาซื้อสินค้ามีคนมาติดตามเยอะมากขึ้นยอดวิวมากยิ่งขึ้นบางท่านนั้นทำคอนเทนต์ต่างๆนี่นะครับอาจจะมีคลิปใดคลิปหนึ่งของท่านนั้นกลายเป็นคลิปไวรัลนั่นเองนะครับโพสต์ไปไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่วันก็มีคนเข้ามาดูเป็นแสนเป็นล้านในลักษณะแบบนี้ตัวท่านเองนั้นก็จะมีชื่อเสียงในชั่วข้ามคืนเลยแบบนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่2ดาบนั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 กันบ้างนะครับผมนี่คือไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินี เป็นไพ่สูงสุดของผู้หญิง เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของผู้หญิงนั่นเองนะครับ คุณผู้หญิงที่ได้ไพ่ใบนี้ดวงการงานของท่านนั้นจะดีมากๆ ดวงการงานของคุณผู้หญิงปีมะเมียนั้น บอกได้เลยนะครับว่าตัวท่านเองนั้นจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ บางท่านที่ทำงานรับราชการ ก็อาจจะมีการปรับตำแหน่งในช่วงของเดือนกันยายนแล้วก็เดือนตุลาคมนี้ เดี๋ยวท่านจะรู้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นนะครับผมไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีนั้น ถ้าผู้หญิงได้เขาเรียกว่าดวงคุณนาย ส่วนผู้ชายได้เขาเรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นั่นเองนะครับ คุณผู้หญิงนั้นดวงชะตาของท่านจะไปหนุนนำหนุนเนื่องไปสมพงกับคู่กับแฟนทำให้คู่หรือว่าแฟนของท่านนั้นประสบความสำเร็จในอาชีพเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ สมมติว่าคู่หรือว่าแฟนของท่านนั้นทำงานรับราชการ เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ ดวงชะตาของท่านนั้นก็จะไปหนุนนำหนุนเนื่อง ให้คู่หรือว่าแฟนของท่านนั้น ประสบความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน มีการปรับตำแหน่งใหม่ ขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น ผลย้อนกลับมาที่ตัวท่านเอง ตัวท่านเองนั้นก็จะได้กลายเป็นคุณนายคนใหม่นั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณผู้หญิงที่เกิดปีมะเมียถ้ามีไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินี ดวงชะตาของท่านนั้นก็ยังจะไปหนุนนำหนุนเนื่อง ให้คู่หรือว่าแฟนของท่านที่ทำงานอยู่ในภาคเอกชนเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาก็จะมีการปรับตำแหน่งใหม่ ปรับอัตราค่าจ้างใหม่ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หากคู่หรือว่าแฟนของท่านนั้นทำธุรกิจส่วนตัวค้าขายส่วนตัว ก็จะค้าขายดียิ่งขึ้น มียอดขายที่ดีขึ้น มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้น ประสบความสำเร็จมากๆ และก็ผลย้อนกลับก็จะย้อนกลับมาที่ตัวท่านด้วยเช่นกัน ตัวท่านเองนั้นแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคุณนายที่แท้จริง แต่ว่าชีวิตความเป็นอยู่ของท่านนั้นก็จะสุขสบายดุจคุณนายแบบนี้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายที่เกิดปีมะเมียดวงชะตาของท่านในครึ่งปีหลังปี 2566 ก็ตามที่ผมบอกนะครับ ถ้ามีไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีดวงของท่านนั้น จะเป็นดวงนารีอุปถัมภ์ตัวท่านเองนั้นถ้าหากว่าทำงานร่วมกับผู้หญิงนี่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับ ตัวท่านเองนั้นจะได้รับความรักใคร่เอ็นดูจากเพศตรงข้าม มีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม ถ้าสมมติว่าตัวท่านเองนั้นมีหัวหน้างานเป็นผู้หญิงนี่นะครับ แน่นอนนะครับ หัวหน้างานของท่านก็จะดูแล support ตัวท่านเป็นอย่างดี ตัวท่านนั้นมีโอกาสที่ดีมากๆ ในหน้าที่การงานมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเป็นอย่างดี ถ้าสมมุติว่าตัวท่านเองนั้นมีคู่มีแฟนอยู่แล้ว คู่หรือว่าแฟนของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปีนี้ ก็จะดูแลเอาใจใส่ตัวท่านเป็นอย่างดี อยากได้นู่นอยากได้นี่ แฟนของท่านนั้นก็ซื้อให้หามาให้ในลักษณะแบบนี้นั่นเอง ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกไปถึงอาชีพการงานที่จะดีสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2566 ด้วย เช่น อาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าการขายพวกความสวยความงามของผู้หญิงนะครับ อะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงจะดีมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกร้านตัดผมร้านเสริมสวยต่างๆ ร้านทำเล็บ ร้านต่อขนตานะฮะ หรือว่าร้านนวดเพื่อสุขภาพ รวมไปถึงพวกคลินิกเสริมความงามต่างๆ ขายเกี่ยวกับพวกเครื่องสำอางอาหารเสริมนะครับ พวกเครื่องประดับนั้นจะดีมากๆเลยนะครับผมถ้ามีไพ่ใบนี้ ไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีนั้นยังหมายถึงแม่โพสกด้วยนะครับ ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกษตรก็จะดีนะครับ คนที่มีอาชีพเป็นเกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวสวน ผลผลิตของท่านนั้นก็จะดีเต็มเม็ดเต็มหน่วย พืชผักต่างๆของท่านนั้นก็จะงอกงามในลักษณะแบบนี้ นอกจากนั้นนะครับยังออกมาถูกจังหวะเป็นที่ต้องการของตลาดจำนวนมากพืชผักของท่านก็จะขายได้ราคาดีแบบนี้นั่นเองนะครับ หรือไม่นะครับผู้ที่เกิดปีมะเมียท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ขายผักขายผลไม้ หรือว่ามีร้านรับจัดดอกไม้ ทั้งดอกไม้สดดอกไม้แห้ง ถ้าเป็นธุรกิจการงานด้านนี้ก็จะดีมากๆสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2566 นั่นเองนะครับ ขยับมาที่ไพ่ King of Swords หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือดาบที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนะครับไพ่ใบนี้น่าจะเป็นตัวแทนของคุณผู้ชายที่เกิดปีมะเมียนั่นเองนะครับคุณผู้ชายที่เกิดปีมะเมียก็หมายความว่าดวงการงานของท่านนั้นจะประสบความสำเร็จได้เป็นใหญ่เป็นโตนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าตัวท่านเองนั้นแม้ว่าจะได้เป็นใหญ่เป็นโตก็ตามแต่แน่นอนนะครับผมความเครียดก็จะตามมาด้วยเช่นกัน ความเครียดเกี่ยวกับการบริหารจัดการคน ความเครียดกับงานหรือว่าเป้าที่ท่านนั้นได้รับเอาไว้นั่นเองนะครับคนที่มีงานทำที่อยู่ในตำแหน่งสูงๆนั้นเขาจะมีเป้าหมายเขาจะมี KPI นะครับในการที่จะคอยตรวจจับผลงานของท่านนั่นเอง ตัวท่านเองก็จะเกิดความเครียดนั่นเองนะครับประกอบกับลูกน้องของท่านนั้น บางทีนี่นะฮะเขาอาจจะเกรงกลัวเกรงใจตัวท่านนั่นเองนะครับแต่ว่าลึกๆในใจแล้วเขาจะไม่ค่อยจริงใจสักเท่าไหร่บางทีผู้ที่เกิดปีมะเมียนั้นถ้าได้เป็นใหญ่เป็นโตแล้วนะครับตัวท่านเองนั้นอาจจะเป็นคนที่ถือยศถือศักดิ์อยู่สักหน่อยไม่ค่อยลงมาคลุกคลีกับลูกน้องสักเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ใจเขานั่นเองนะครับประกอบกับไพ่ King of Swords หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือดาบนั้นยังตีความหมายได้ว่าคนที่ได้ไพ่ใบนี้เป็นดวงชะตาที่ทำบุญคนไม่ขึ้นช่วยเหลือคนอื่นนั้นได้นะครับแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยเห็นบุญเห็นคุณเราสักเท่าไหร่ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นเป็นหัวหน้างานอาจจะลงมาคุกคลีกับลูกน้องนะฮะมีการเลี้ยงฉลองสังสรรค์กันบ่อยนะครับแต่ว่าลึกๆแล้วตัวท่านเองนั้นก็ยังไม่ได้ใจเขาอยู่ดีเพราะว่าไพ่ใบนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าดวงการงานของท่านนั้นเติบโตอย่างแน่นอนผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมดีมากๆนะฮะแต่ว่าอาจจะมีปัญหากับผู้ใต้บังคับบัญชานั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2566 นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างตัวท่านเองมีไพ่10 เหรียญนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 ซึ่งเป็นไพ่การเงินที่ใหญ่มากๆเลยนะครับไพ่ใบนี้คนที่ได้ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าไพ่มหาเศรษฐีนั่นเองดวงการเงินการทองของท่านนั้นจะดีขึ้นกว่าในช่วงของครึ่งปีแรกชนิดว่าหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าไพ่10 เหรียญนั้นเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่การค้าการขายของท่านนั้นจะดีขึ้นเห็นๆนะครับอาจจะไม่ได้ดีทุกธุรกิจการค้าการขายแต่จะดีขึ้นกว่าในช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายถึงโชคลาภจากการเสี่ยงดวงด้วยบางทีบางท่านนั้นชอบเสี่ยงดวงก็มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ได้ทรัพย์ก้อนโตเข้ามานะครับหรือไม่คนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เช่นเป็นเจ้าของโครงการบ้านจัดสรรต่างๆบางคนนั้นสร้างอาคารพาณิชย์ขายนะครับหรือว่าบางคนนั้นรับฝากขายบ้านมือสองในลักษณะแบบนี้จะดีมากๆถ้าเป็นไพ่ใบนี้นั่นเองนะครับคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์หรือว่าเป็นพนักงานที่อยู่ในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็จะดีนะครับคนที่เป็นเซลล์เป็นนายหน้าเป็นฝ่ายขายที่เกี่ยวข้องกับการขายอสังหาริมทรัพย์ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นค่าส่วนต่างหรือว่าค่านายหน้าต่างๆเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งไพ่10 เหรียญนั้นยังตีความหมายได้ว่าหากผู้ที่เกิดปีมะเมียท่านใดที่ติดประกาศขายที่ขายทางกันเอาไว้ขายบ้านขายที่ดินขายคอนโดขายทาวน์เฮาส์ขายอาคารพาณิชย์ติดประกาศกันเอาไว้แล้วแต่ว่าขายไม่ได้สักทีพอเข้ามาสู่ในช่วงของครึ่งปีหลังปีนี้จะมีคนติดต่อเข้ามาแล้วก็จะตกลงซื้อขายกันได้รับเงินก้อนใหญ่หลักแสนหลักล้านหรือว่าหลายล้านหลายสิบล้านเป็นร้อยล้านก็มีนะครับผมสำหรับความหมายของไพ่10 เหรียญนั้นถือว่าเป็นดวงการเงินที่ดีมากๆเฮงมากๆฉะนั้นธุรกิจการค้าการขายรวมไปถึงโชคลาภต่างๆของท่านนั้นจะนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินก้อนโตมากๆนั่นเองนะครับบอกได้เลยนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2566 นั้นดีมากๆเฮงมากๆเลยนะครับผู้ที่เกิดปีมะเมียครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดปีมะเมียกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2566 นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างตัวท่านเองนะครับผมมีไพ่9ถ้วยอยู่ตรงนี้อยู่ในตำแหน่งที่ 9 ไพ่9ถ้วยนั้นถ้าเป็นคุณผู้ชายก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีเสน่ห์เจ้าชู้นะครับมีโอกาสที่จะมีการเกิดการคบซ้อนเกิดขึ้นนั่นเองนะครับหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ในเพศที่3นั่นเองนะฮะชายรักชายหญิงรักหญิงก็มีโอกาสที่จะเกิดปัญหารักซ้อนในกลุ่มเพศของท่านด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับถ้าเป็นไพ่9ถ้วยนี่คุณผู้หญิงนะครับผมสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าคุณผู้หญิงนี่นะครับที่เป็นโสดนะฮะหรือว่าเป็นม่ายในลักษณะแบบนี้ตัวท่านเองนั้นจะได้เจอคู่เจอแฟนคนใหม่มีโอกาสที่จะได้แต่งงานใหม่มีโอกาสที่จะเริ่มความรักใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าคู่หรือว่าแฟนของท่านนั้นจะเป็นผู้ใหญ่กว่าบางทีอาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นคนที่ผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้วแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่9ถ้วยนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีนั้นบางทีนะครับผู้ที่เกิดปีมะเมียบางท่านเนี่ยนะครับอาจจะเป็นโสดอยู่อาจจะต้องโสดต่อไปอีกสักพักหนึ่งยังไม่มีคนเข้ามาหรือว่าเข้ามาแล้วยังไม่ใช่สเปคยังไม่ถูกใจแบบนั้นนั่นเองนะครับหรือไม่นะครับไพ่ The Hermit นั้นตีความหมายได้ว่าคู่หรือว่าแฟนของท่านที่จะเข้ามาในช่วงของครึ่งปีหลังปีนี้อาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าเป็นคนที่อายุแตกต่างจากท่านค่อนข้างเยอะ5 ปี 7 ปี 10 ปีแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีไพ่สูงสุดของผู้หญิงไพ่ใบนี้ถ้าคู่รักที่เกิดปีมะเมียท่านใดที่แต่งงานกันแล้วนี่นะครับมีโอกาสนะฮะที่จะได้รับข่าวดีนั่นเองตัวท่านเองนั้นเตรียมตัวได้เลยนะครับว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คนใหม่ตัวท่านเองนั้นจะได้ลูกได้ทายาทไว้เชยชมสมใจอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีนั้นอีกความหมายหนึ่งก็คือไพ่แห่งความเป็นแม่นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่สองดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 ถ้าเป็นเรื่องของความรักไม่ค่อยดีบางทีผู้ที่เกิดปีมะเมียนั้นบางคู่อาจจะมีการทะเลาะกันบ่อยมีปัญหาเกี่ยวกับความคิดมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้สไตล์ชีวิตที่ไม่เหมือนกันบางทีพูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้เลยทะเลาะกันตลอดอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับแต่ไม่ถึงขนาดที่มีการเลิกรากันนะฮะแค่ทะเลาะกันนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่1นี่คือไพ่7ดาบไพ่7ดาบนั้นถ้าเป็นความรักก็คือความลับนั่นเองคือไม่สามารถเปิดเผยได้บางทีบางท่านนั้นคบกันไม่ได้แต่งงานแต่ว่าอยู่ด้วยกันเลยโดยที่พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายไม่ได้รับรู้แบบนี้ก็ได้หรือไม่นะครับบางท่านนั้นอาจจะเป็นความรักแบบลับๆคือคบกันแบบเป็นกิ๊กเป็นชู้ในลักษณะแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดปีมะเมียได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยแบบเจาะลึกดวงรายเดือนกันบ้างนะครับว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงของครึ่งปีหลังซึ่งเราจะนับตั้งแต่ในช่วงเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมนั้นว่าในช่วง6เดือนต่อไปนี้แต่ละช่วงเดือนนั้นดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรกันบ้างเรามาเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่8หมายถึงในช่วงของเดือนกรกฎาคมสิงหาคมไพ่8ไม้เท้าก็หมายความว่าดวงการงานของท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้รับงานเพิ่มมีโอกาสที่จะได้ทำงานหลายหน้าที่หลายตำแหน่งไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับคนที่ทำธุรกิจการค้าการขายก็จะไม่ได้ขายอย่างเดียวคือขายหลายๆอย่างแบบนี้คนที่ทำงานรับราชการก็มีโอกาสที่จะได้งานเพิ่มหรือไม่ได้ควบ2ตำแหน่งแบบนี้นั่นเองนะครับผม เข้ามาสู่ในช่วงของเดือนกันยายนแล้วก็เดือนตุลาคมเป็นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่9ไพ่ใบนี้ก็คือไพ่9ถ้วยถ้าเป็นธุรกิจการค้าการขายที่จะดีในช่วงของเดือนกันยายนแล้วก็เดือนตุลาคมก็คือค้าขายเกี่ยวกับของกินนะครับเช่นทำร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้เป็นต้นหรือไม่บางท่านนั้นขายของชำมีร้านขายของชำมีร้านขายโชห่วยมีซูเปอร์มาร์เก็ตจะขายดีนะครับผมเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหลายนั้นจะดีมากๆแต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักไม่ค่อยดีนะครับในช่วงของเดือนกันยายนแล้วก็เดือนตุลาคม มีโอกาสที่จะเกิดปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าเกิดขึ้นได้สำหรับคุณผู้ชายนะครับแต่ถ้าว่าเป็นคุณผู้หญิงนั้นก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความรักอีกครั้งหนึ่งหากว่าตัวท่านเองนั้นเป็นแม่ม่ายหรือว่าเป็นโสดนะครับเลิกลากันไปในช่วงที่ผ่านมามีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความรักมีโอกาสที่จะได้แต่งงานสร้างครอบครัวใหม่อีกครั้งหนึ่งในช่วงของเดือนกันยายนแล้วก็เดือนตุลาคมนั่นเองนะครับ มาถึงไพ่ใบสุดท้ายกันบ้างนี่คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่10เป็นไพ่บทสรุปก็หมายถึงในช่วง2เดือนสุดท้ายของปีก็คือเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมไพ่ King of Swords ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้ปรับตำแหน่งใหม่จะได้เป็นใหญ่เป็นโตมีความรับผิดชอบมากขึ้นมีอำนาจมากยิ่งขึ้นแต่ว่าจะเครียดนั่นเองนะครับกับการงานบางทีนะครับการงานต่างๆนั้นมันเร่งนั่นเองนะฮะเพราะว่าเป็นช่วงปลายปีอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองผู้บริหารต่างๆเขาก็มีการกำหนดเป้าหมายเอาไว้ว่าโปรเจกต์นี้มันจะต้องจบในช่วงของสิ้นปีนี้นะอะไรประมาณนั้นก็จะทำให้ตัวท่านเองนั้นค่อนข้างเครียดมากๆนั่นเองนะครับแต่ว่าดวงการงานนั้นดีนะฮะแต่ว่าความรับผิดชอบต่างๆของท่านจะเยอะเป็นพิเศษนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะเมียหรือว่าปีม้าเป็นดวงชะตาในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2566 นั่นเองนะครับโดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมปีพุทธศักราช 2566 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดปีมะเมียหรือว่าปีม้าทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปพัฒนาปรับปรุงช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ